โอเครถมานะครับถึงจุดแป๊บนึง
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีความสุขจะเดินทางไปกับรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ หนึ่งศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารให้เด่นชัย ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วเตรียมสิ่งของสำคัญของท่านรอการโดยสารชานชาลาที่สองครับ
โอเค โอเครถมาครับหนึ่งศูนย์แปดในสายกรุงเทพอภิวัฒน์ วันนี้เข้าเข้าหลังสองดิกขบวนเก้า เนาะ อืม วันนี้นายเราจะ อันต้อมนะครับเนาะ เราจะอันต้อมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามืออะไรนะครับเนาะ <laughs> โอเค วันนี้หนึ่งศูนย์แปดกำลังสองนะครับติดขบวนเก้า เนาะหืม ไม่รู้ว่าหนึ่งศูนย์แปดนี้คนเต็มหรือเปล่านะครับเนาะ ถ้าคนเต็มอาจจะบอกยากนะครับเนาะ <laughs> โอเคมีคนถ่ายรูปไหมครับหนึ่งคน หนึ่งศูนย์แปดลังสองนะครับ หนึ่งศูนย์แปดลังสองนะครับหนึ่งศูนย์แปดลังสองนะครับ วันนี้คืนนี้คนเดินทางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ สิบคนนะครับสิบคนที่เราเดินทางที่ ที่ผู้โดยสารเดินทางเนาะโอเค ตรงนี้บางหน้าก็ไม่เห็นมีคนเดินทางเนาะ อือหือมีคนเดินเดินทางแค่นี้โอเคเรามาครับหนึ่งศูนย์แปดเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ วันนี้เข้ารังสองดิขบวนเก้า เก้าล่าช้าอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับห้าสิบสองนาทีโอเค แต่ลดลงให้ลดลงก็สี่สิบเจ็ดนาที <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคนคือเสียงบ้านข้างๆบ้านเห่านะครับโอเคไม่เป็นไร <laughs> โอเค รถมานะครับหนึ่งศูนย์แปด ตอนนี้ว่าเก้าอ่ะ ก็จะผ่านชุมแสงนะครับเนาะผ่านชุมแสงแล้วก็ผ่านบางกอกก็ผ่านบางนาต่อ เนาะ ตรงนี้คนเดินทางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนาะ ช่วงช่วงช่วงกลางคืนเนาะ สำหรับหนึ่งศูนย์แปดนี้ออกของบางนาไปแล้วไปจอด ชุมแสง ปากน้ำโพ นครสวรรค์ สวรรค์ โอเค ตาคีลุบดีภาษีอยุธยารังสิตดอนเมืองไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เนาะ สำหรับหนึ่งศูนย์แปดอ่าวันนี้เข้ารังสอง บางทีไม่แน่คนเดินทางไม่ทันนะครับเนาะ โอเค คนเยอะมากไม่เป็นไร หนึ่งศูนย์แปดนี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดชุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์ ตา ตาคีลุบดีภาษีอยุธยารังสิตดอนเมืองไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสำหรับหนึ่งศูนย์แปด วันนี้แน่อันต้อม เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูถ่ายอ่ะพรุ่งนี้หนูพรุ่งนี้หนูถ่ายขบวนเก้าห้าห้านะครับเนาะพรุ่งนี้หนูถ่ายอ่ะ ก็คืนนี้ก็ถ่ายแค่นี้ไปก่อนนะครับเนาะ <laughs> เบอร์อะไรเนี่ย จำไม่ได้นะงงงงงอ่ะ สี่หนึ่งห้าสามนะครับสี่หนึ่งห้าสามอะตอมโอเค สี่หนึ่งห้าสามอะตอม เอาเงี้ยเอาครับ ลงสินค้าสองนะครับลงสินค้าสอง ลงแอร์สอง อ่ะพวกเราแล้ววนหนึ่งคันกลับไป
ที่สายบางมูลนากที่สายบางมูลนากผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสายบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของระหว่างท่านและมองจากขบวนรถให้สักครู่นะครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่สองรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งศูนย์แปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตั๋วใช้ในการสารแล้วซึ่งจะหาที่นั่งบนขบวนรถเรียบร้อยนะครับ
อ๋อ สามคนไม่ได้ไม่ได้เดินทางนะครับ ขออภัย โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูคนปิดประตูนะครับ โอเค ตอนนี้มาอยู่ตรงที่ ป้ายสถานีบางนาครับ โอเค วันนี้ได้เอาตอมมา ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี หนึ่งห้าสามนะครับ อะตอม แต่พอก้าวผ่านปุ๊บ แล้วลอยแบตออกออกปุ๊บเธอจะรีบตัดคลิป เอ่อ ผม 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 ผมก็รีบตัดคลิปไปเลยนะครับ อ่า ช่วยกดแชร์ เอ่อ กดติดตามช่อง ช่องสถานีไฟบางนาครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด กด ซับสไครบ์นะครับ และและกดกระดิ่งนะครับ โอเค ก็รวมสินค้านะครับ สินค้าสองตู้ เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนมีสินค้าสามตู้ แล้วตอนนี้ ตัดไปตู้หนึ่ง แล้วตอนนี้เหลือสองตู้ โอเค เดี๋ยวเรามันเก้าเนาะ เสื้ออะไรของเขาเนี่ย ตอนนี้ว่าเก้าน่ะน่าจะผ่านวังกาบไปแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก้าวผ่านวังกาบไปแล้วนะครับเนาะ อาจจะรอทางนิดนึงนะ โอเค ถ้าใครที่น้องๆหนูจะเอา จะเอาโพไซอะมาฝากขโมยด้วยได้นะ เพราะว่ามีคนเฝ้าสองคน เนาะมีคนดูแล มอเตอร์ไซค์ให้เนาะ ใครที่อยากฝากรถจักรยานยนต์น่ะเออได้อยู่ เราสามารถมาฝากสามารถมาขึ้นที่นี่ได้ มอเตอร์ไซค์อ่ะเขาจะขับเขาเขาจะจอดตรงนี้ นี่ทุกคนอยากให้ดู ได้ไหม ใช่ใช่นะ มอเตอร์ไซค์อ่ะเขาจะฝากตรงนี้ โอเค เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นแป๊บนึง พอพอไซค์เขาจะฝากอยู่ตรงนี้ เนาะ ถ้าอยากฝากก็ไปหามเจ้าหน้าที่ของขบวนรถเร็วหนึ่งศูนย์แปดได้เลยนะครับนับไปหามได้ครับ โอเคครับประกาศ
ตามครับผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาหรือเดินข้ามผ่านชานชาลาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนพิเศษวิ่งผ่านบางมูลนากครั้งที่หนึ่งโปรดระวังอันตรายด้วยครับ
น้องๆน้องๆหนูต้องเชื่อฟังในสถานีเขาประกาศนะ เวลาก่อนจะข้ามมองซ้ายมองขวาด้วยไม่ใช่ข้ามคนนี้ไม่ได้อัน อันตรายนะครับ อันตรายนะครับเนาะ เพราะว่ารถไฟมาเร็วเนาะ ต้องเฝ้าระวังนะครับ โอเคเรามาเรามาแล้วรถ รถพิเศษอุตสาหวิถีขบวนเก้า ตอนนี้ผ่านบางนาไปแล้วไปจอดวิโลก วิโลก ศรีอาด อ่ะศรีอาด ศรีละอาดเด่นชัย ขุนตาลลำพูนไปที่เชียงใหม่นะครับไปทางโอเค แต่ต้องจอดต้องจอดต้องต้องจอดยาว <laughs> โอเค มานะครับ เก้า กรุงเทพหมายถึงว่าไปทางเชียงใหม่ ขบวนเก้านี้ไม่ ไม่ได้จอดรับส่งบาง บางหัวหน้าครับ วิ่งผ่านเฉยๆโอเค อ่านะครับโอเค เมื่อไรเนี่ย ห้าสองสามหนึ่ง ตอนนี้ใน QSY ห้าสองสามหนึ่งนะครับโอเคเราออกแล้วครับหนึ่งศูนย์แปด อันนี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดที่อีกทีหนึ่งตุ้มแสง ปากลำโพงนครสวรรค์ ตาคี ภาซีอยุธยารังสิตดอนเมืองไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปทางอ่า ข้ามไปฝั่งนู้นก่อน ไม่นะปกติร้อยแปดไม่ได้พ่วงยาวขนาดนี้นะ แล้วก็จะเป็นสี่ตู้ตอนนี้เพิ่มเป็นสาม ได้สามตู้พ่วงเสริมพ่วงเสริม เหมือนรถแปดพ่วงเสริมอะไม่ใช่อะไร <laughs> โอเค โอเคอย่าไปเจอกันขบวนหนึ่งสามกับหนึ่งสี่นะครับโอเคแล้วก็เราเจ็ดด้วยรวมกันโอเค